น ว้าว น่ารักมากเลยไหน
ตอนนี้เราใส่น้ำยาเป็นที่เรียบร้อยแล
เป็นอัน้ที่
ว
ว้าว มันเป็นกล้องถ่ายรูปมีเสียงกล้องถ่ายรูปด้วยแชะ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 ใช่ไหมว้าวอ๋อ อ่ะ ตอนนี้จัมเปอร์ถึงขั้นตอนอะไรผสม
ผสมน้ำ
ใช่เหรอ มันได้แล้วมั้ง แล้วเราไม่มีอะไรคนพี่จำไปหาอะไรคนให้แม่ดิ
นี่เด็กเด็กเพียงพอ
ใช่นี่ถุงเดียวพอพอค่ะ
นี่นี่
แล้วนี่ มันเป็นอย่างนี้นี่ อันนี้จัมเปอร์ อันนี้ของจัมเปอร์เป็นสีเขียว ของน้องเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม
ของจำอยู่ไหน
ของจัมอยู่ไหนล่ะ
ได้ครับเอาของจำมาหน่อย
จำของพ่อกับยาย
ยายเอามา
นี่ และแกะมาก็จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นที่ใส่นะ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถ่านใช่ไหมใช่ไหมอ่า นี่ไง ที่ใส่ถ่านก่อน นี่ใส่ถ่านก่อนนะ ใส่ถ่านสามก้อนเลย
นี่เล่นเลย
ก้อน อ่ะ จีน่านั่งลงดิ ไม่เห็นหน้ากล้องจีน่าเลย น้ำเยอะถามยายพอไหม ยายไม่ตอบ อ่า อ่า โอเค อ่ะ ของจีน่าอยู่ไหน เอามาให้น้องใส่บ้าง อืม ใส่อย่างนี้นี่ เขาจะมีเป็นถ้วยอย่างนี้ให้
ถ่ายน้ำออกหน่อยนึง
แล้วก็ ใส่อย่างนี้ อ่า หมุนใช่ไหม
หมุน
อืม อย่าอย่าจีน่ามันไม่ใช่ของกินนะคะ โอ้ย แล้วยังไงอ่ะ ใส่ไปในนี้เหรอ ใส่อย่างเงี้ยเหรอครับ นี่ใส่อย่างนี้ แล้วก็เอาฝาปิด ว้าว <laughs> มันไม่มีฟองเลยอ่ะ <laughs> ฟองมันน้อยอ่ะ <laughs>
ว้าว
อ๋อแล้ว
เดี๋ยวใส่อีกฟองหนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวแม่ใส่อีกซองหนึ่ง
อยู่ไหน
ล้มนี้มา อีกซองหนึ่ง ทำดีๆจัมเปอร์
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวจำทำ
มันเหนียว อ่า ใส่อีก
คนไม่พอเท่าไหร่
นี่จะเป็นรส นี่ พอแล้วยายบอกว่าแค่นี้ก่อน อ่ะ คนไปคนไป คนแล้วจะเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ โอเค มาใส่กันก่อน สรุปวันนี้จะได้เล่นหรือยังจัมเปอร์
กำลังคนอยู่นะ
ยายกำลังจะใส่ให้อยู่ นี่ เดี๋ยว ได้เล่นไหมถามยาย อ้าว นี่ของพี่จำได้แล้วว้าว
คนคนปุ่มสีชมพูนะ
ใช่ ไหน ว้าว น่ารักมากเลยไหน
ตอนนี้เราใส่น้ำยาเป็นที่เรียบร้อยแล
เป็นอัน้ที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ว มีฝาปิด
อืม
ฝามาของจีน่ามา
อาฝาของจีน่า
ฝาปิดแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวก่อนนี่ยายทำให้ก่อน
จีน่าได้แล้ว ว้าว
ทำไงคะ
เขาเรียกว่าอะไร เป็นกล้องอะไร
ต้องฟองน้ำ
เป็นกล้องฟองน้ำเป็นรูปเป็นรูปหม
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ายายก่อนู
อ่า
แขวนคอไว้อ่ะ
อ่ามาเล่นด้วยกันคู่กัน
แล้วกดตรงนี้กดตรงนี้นะกดตรงนี้กดตรงนี้
อ่า มาเล่นด้วยกัน พี่จำไปจำเล่นตรงนี้นี่ เล่นเล่นเล่น มาเล่นข้างๆน้อง เออ
ของจำจะลูกใหญ่ของพี่จำลูกใหญ่ลูกใหญ่
เออ ยืนข้างๆน้อง
ของน้องลูกเล็ก
เอ
เท่ากันเลย
อ
ไอ้ตะลังบูเวลาจะปิดก็กดปุ่มตรงนี้นะ
เออ
ปิด
สอนน้องดิน้องจะไม่รู้ อ่า อ้าว ระวังตรงนี้มันเปิดขึ้นมา อันนี้ไม่ต้องไปจับมัน โอเค
กดแค่ตรงปุ่มนี้ครับลูก
ว้าว ออกมาใหญ่เลย ของจีน่ามันออกมาเต็มเลยอ่ะ แล้วของพี่จ้ำอ่ะ <laughs>
ไอ้ตะลังบู
อุ้ย สนุกเลย ว้าว นี่นี่นี่มันเป็นฟองอย่างนี้ดิ เป็นฟองเต็มเลย เป็นฟองเต็มเลย
โอ้โหกล้องถ่ายรู้ปโอ้โห
อุ ย
นี่เราใส่น้ำยาไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
บูบู
อู้ยิงตาเลย ยิงตาเลย นี่ ไหน ระวังตรงนี้มันจะหลุด อ้าว ไหน
ไอ้ปีเรื่องแล้ว
อ่า มันออกมาใหญ่เลยของพี่จ้ำเป็นไง ว้าว
ไปถ่ายรูปหมา
ไปถ่ายรูปหมา
นี่นะไม่จะออกข้างหน้านะ
ถ่ายรูปท้องท้องนาดีกว่าปะไปลองดู ว้าว มันเป็นกล้องถ่ายรูปมีเสียงกล้องถ่ายรูปด้วย แช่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 ใช่ไหม ว้าว ของพี่จำเยอะเลย ของจีน่าเยอะเปล่าดูดิ อุ้ย ของจีน่าก็เยอะเลยนะ อุ
มั้นหลุดออกมา
ย ไหน
มันหลุดออกมา
ใช่ มันจะหลุดมานิดนึง ต้องคอยจับมันหน่อย เออ พี่จำคอยดูน้องนะ โอเค สนุกไหม
มันเปิดค้างได้ด้วย
สนุกไหม
ไปไปถ่ายรูปท้องฟ้า
ป่าป้ายไปดูดิ ไปถ่ายรูปตรงทุ่งนาดิเป็นยังไงนะ สวยไหมนู่น อ่า พี่จำถ่ายรูปเลย ว้าว ถ่ายรูปมาแล้วเป็นยังไง มีฟองน้ำด้วยใช่ไหม
เนี่ยมันออก
ว้าว
เนี่ยมันเนี่ยมันออกตรงเนี้ย
นี่ใช่ เขาต้องพยายามเช็ดด้วย ว้าว น่ารัก ยายซื้อมาเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ ของพี่จำร้อยยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่
ของน้องร้อยเท่าไหร่
ห้าร้อย
วาย
นี่ของจับ
น้องร้อยห้าสิบบาท เพราะของน้องแพงหน่อยเพราะน้อง
ต้องลง
เพราะของน้องมันเป็นแบบผสมไง ที่แม่ผสมให้ดูต้นคลิปอ่ะ มันมีสามซอง
นี่ดูนะ
ของพี่จำจะเป็นแบบเป็นขวด เป็นขวดมาให้เลยค่ะ
นางลูกโป่
ของของพี่จำจะเป็นขวดใช่ไหม
ง
เออ อุ้ย มาติดเลยเหรอ ว้าว เต็มเลย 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 ว้าว เต็มเลย เต็มเลย เต็มเลย
นี่ใส่หาตรงไหน
เฮ้ยอ้าติดมือแม่เต็มเลย <laughs> เวลาเวลากดแล้วมันจะออกมา มันมันไม่เหมือนกับอันที่เป่าใช่ไหม
อันเนี้ย
แบบเป่าคือต้องใช้ปากเป่า
อันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้แค่กดมันก็จะมีฟองออกมาเลย
กด กดกดตรงสีชมพู
ใช่ ของพี่จำกดตรงสีชมพูของน้องกดตรงไหน
ของน้อง
กดสีน้ำตาล ว้าว ฟองออกมาเต็มเลย แล้วเวลาหมดก็ค่อยเติมใหม่ ใช่ โอเค สนุกไหมครับ สนุกไหมคะ อ่า สนุกแล้วต้องบอกพี่ๆว่า ถ้าชอบ ถ้าชอบอะไร ถ้าชอบคลิปนี้
ถูก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องจัมเปอร์น้องจีน่าด้วยนะคะ
อีจังกดที่
ไม่เอา แล้วก็อย่าลืมช่องช่องอะไรช่องอะไร ช่องแฟนเพจน้องอะไร
ถ่ายรูปมา
ไปแล้ว น้องจัมเปอร์น้องจีน่าสไตล์บ้านทุ่งด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว
ว่านาย
ไปบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายพี่เขาก่อนเร็วบ๊ายบาย
ไป บ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ